กลับไป <laughs> ปกตินี่ทางบริเวณว่ากลับออกมาเขากลับเข้า เนาะ
บ่พ้อกันจักเทื่อติ
บ่พอกันคืออะไรข่อยมาหาสายฟ้าบุญทวีอยู่ข่อยเมื่อฮอดทางแวะพ่อเราเด้
ได้ออก
ชวนกันแล้ว
สอนกัน
เมื่อเมื่อไรนะเก่า
แม่น
เมื่อเมื่อบ่ที่หันมา
ใส่จวดนะสบุญกับชวนได้มาไวเมื่อไว ไปขับใหญ่มึงด้วย
กันเนาะ
ทำงานบ่ได้ ฮะ ขับใหญ่บ่ได้ ตุ้ยขึ้นเนาะ โอ้ สีซ้ำกันแต่ใช่เพิ่น
ขอแต่มันได้ถึงแบบเดียว
โอ้เอา
เป็นเฮาแล้ว
ฮะเป็นเฮาโอ้บาทนี้สิบ่ให้ขึ้นรถน้ำลาบาทนี่ <laughs> เป็น แต่ยันบ่ได้เมื่อบ่ได้เป็นหยังหรอกเหรอ ทักทายสบายดีเด้อสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้าลุง FC ที่ฮักแพงทั้งสองสาวบุญบ้านนาเนาะโดย ก็มาพบพ่อในมื้อนี้ทางสาวบุญก็ยังอยู่เพื่อนน้องสายฟ้าบุญทวีเพื่อนพี่น้องเลยโดย ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่ว่าสาวบุญน่ะสิกลับแล้วเนาะ และวันนี้ก็ทางหมู่ครูหรือว่าทางทีมงานเนาะได้มาอยู่ที่เฮือนของน้องบุญทวี หลายคนอยู่พอนี้โดยมาอบอุ่นพ่อพี่น้องเลยทั้งสวนกะสิไปถามทั้งสาวซุกก่อนว่าสิ กินข้าวกินน้ำก่อนบ่จังกลับเนาะโดย เพราะว่าเพิ่นน่ะขอมานำแล้วก็สิกลับพร้อมสบุญแต่ว่าเพิ่นน่ะไปถามแล้วก่อน ว่าเราสิเมื่อนำบ่หรือว่าจังใดพ่อพี่น้องเอ้ยหรือว่าทางเราสิรอถาเมื่อนำพอสร้างตอนแดงๆบ่เพราะว่า ทางพอสร้างสิเมื่อนำอยู่เพิ่นนะเมื่อ ไอ้ ไปเมื่อเอาสว่านเนาะ สิเมื่อเอาสว่านเครื่องมือเครื่องอย่างเล่าแหละเพราะว่าเขาเจ้ายืมไป เขาเจ้ายืมไปแหละ ยังมัวมาคืนแต่เราจำเป็นที่ว่าอยากใส่แล้วพ่อพี่น้องเอ้ยเลยว่าให้ทั้งเมียไปเอามาแต่บ่กล้าไปเอาแต่ทั้งพ่อสร้างสิเมื่อเอาเอง มาแรงพ่นนะ โดยพี่แต่ว่าสิถามทั้งสาวสุกว่าเราสิเมื่อพร้อมสบูนบ่หรือว่าเราสิรอถ้าเมื่อพร้อม พอสร้างพ่อพี่น้องเอ้ยโดย ตอนนี้ทางเฮากะ สิไปพุ่นแหละเนาะ ไปถามเบิ่งก่อน อ๋อกำลังซุ่มนุมกันของพี่น้องเอ้ย กาด นี่ก็เริ่มพอสร้างเพิ่น ได้ <laughs> กำลังแอบ
โอเค
<laughs> กำลังเก๊กกันเนาะโดยโอ้ครบหลายคนมานี่ บ่ได้เห็นหน้าเห็นตาแต่เฮิงเนาะ ป้า โดยสบายดี ของ
เขาลองหน่อยเด้อบัดหนึ่ง
โดย
เอาแล้วบ่ได้พอกัน
เอาลง
<laughs> ลองดูบัดหนึ่งว่าจะว่าคอสากเลยเด้อกับพ่อได้เข้าลองเลยเลยว่ะ
เอาเด้ขึ้นแล้ว ได้แล้ว
ไปละ
ขึ้นแล้ว
นี่ถือว่าไม่ได้มาพ่อกันหลายคนเนาะคนทั้ง
โดย
โดยสบายดี
ไปเมื่อบ่ละ
โดยสบายดีเด้อ
<laughs> โดยสบายดีพอสร้างตกใจเห็นจะมาไวบ่นี่
สบายดี เออ มีเวียกหน่อยนึง
โอ้
มีเวียกลงไปในกับบ่เสียงเช้านี่ ไปเว้าเรื่องน้องชายหน่อยนึงเพิ่น
โอ้
คือฮู้หั่นแหละ
โดยพูดอยู่ อ่ะเนาะเดี๋ยวได้ตื่นเช้า
เอาแน่โดย
ได้มาเวียกเลย
เช้าก็เลยดิ่งๆมาเลย สิคันสิกลับไปนอนอีกบ่ไหวแล้วยังบ่าย
กลับไป <laughs> ปกตินี่ทางบริเวณกลับออกมาเขากลับเข้า
2 พุ่นสิได้ตื่นบัด
เนาะ
แม่
บ่พอกันจักเทื่อติ
พอก็คืออะไรข่อยมาหาสายผ้าบุญทวีอยู่ข่อยเมื่อฮอดทางไปพ่อเราเด้
ได้ออก
ชวนกันแล้ว
สอนกัน
เมื่อบ่เลยนะ เก่า
แม่น
เมื่อบ่บ่ที่หันมา
สายจวดนะสบุญกับชวนได้มาไวเมื่อไว
ครับ
ไปขับใหญ่มึงด้วย
นั่นก็เนาะ
ทำงานบ่ได้ ฮะ ขับใหญ่บ่ได้ ตุ้ยขึ้นเนาะ
ตุ้ยแห้ง
สีซ้ำกันแต่ใส่เพิ่น
บ่ตุ้ยได้เบิ่งเด้อ บ่ได้ขาด
บาทนี่
อยู่ใกล้บ่เรื่อยๆเด้
อยู่ใกล้บ่ดี
อยู่ใกล้
บาทนี่
นี่นะ
ทางก่อสร้างนอน สีนี่แหละบาทนี่
เออ
สิพากันไปใส่ต่อเจ้าบ่เชียง
บ่ค่อยอยู่นี่แล้วค่อย
เชฟโพนคือเก่า มาเชฟโพนเนาะ แซ่บบ่
ได้เนาะ
ยังเดือสองพัวอยู่หน้าเราค่ะขอจงไว้เราเห็นแนว
โอ้มันคักเนาะ
ไม่สาวซุกเราเห็นแนวกันเหรอ
ที่จังน่ะมันบ่ได้มีอีกเด้เนาะ
บดน้ำไผ่บดน้ำสาบุญเหรอรอบแรกกับสาบุญเอามาตบ
มีแต่ว่ามาฝากพ่อยาวสิ
ป้าไว้หันหอยไว้แล้วมันตกลงไปมันแตกใน
เออ
ใหญ่อยู่เนาะ
แม่นให้ไงครับ
พ่อยาวอ่ะ
มันเนาะ
เป็นในอยู่บ่
ในไว้ จะเอาไปน้ำบ่อย่าได้เอาน้อยนะเอากัน
อยู่เทปโปดบ่
เออก็ไม่ใช่ปู ยังเหลือสองพวกอยู่นะเราหรอไม่เราจงไปแนว
เบิ่งกันว่าปากตรงนี้
ไปว่าเออ
โอ้ย
เย้จ้ะ
ไปเจ้าที่ห้วย รับ
ยังหาแล้วกินยังคนที่
บ่เสีย
ยังบ่
แย่ไปแย่อยู่
ยังบ่กินนะบิ๊กบิ๊ก
ข่อยกัดดิ
บ่
ข่อยกัดแขวข่อยก็ไม่ได้แพงว่ะก็ตื่นแต่เช้า โอ้เราอะ แต่สาวสุกเนาะ
ลมได้เนาะลมน้ำมันนี่
ลมหนาวเย็นห้วย เย็นเย็นดีมั้ยนี่
หนาวแบบนั้นเลยมันเย็น
หน้าตาก็แห้งแตก อะหน่อยก็ทั้งศูนย์ก็สีกลับคือกัน
ที่นั่นอยู่ถามเบิ่งเพิ่นอยู่เพิ่นสิกลับนำบ่
หืม
หรือว่าเพิ่นสินอนอยู่พี่บ่ ถามมึงดูว่า
น้ำบัวว่ามะนาว
นะ
แล้ว
กลับเลย
โยสร้างเฮาสิเมื่ออยู่บ่แรงถามเมื่อพอสร้างบ่เด้อถามเมื่อเมื่อพอเฮา
เออ
เมื่อก่อนก็ได้ผัวก็บ่ได้ว่ารักเลย
บ่ได้ว่านั่นจังนี้
ต้องเฮ็ดหัวไว้ได้ว่าท่านบ่ยากหรอก ว่า
เนี่ยนะ
เป็นยัง โอ้ทัว ทัวงัวกินมาเลย เดี๋ยวเมื่อพร้อมเฮาก่อน
มันยามเละ
พอสร้างเมื่อกะเมื่อวันน้ำดังบ่ได้ โอ้ย ผมกินข้าวยังก่อนบ่ ผมกิน
เนาะกินไปปาเตแล้วเราอะ
เอ้า กินกระเตกินกระแลม <laughs> รีบเลย
อยู่เลย
อยู่เลยเดี๋ยวเราหาข้าวหาน้ำมาได้เถอะบัวก่อน พอสร้างแล้วก็ก่อได้หลายเติบแล้วเนาะ
เออก็ได้หลายเติบแล้วนี่
ตัวก็ได้หลายพอสมควร
ห้องนี้ก็แล้วเริ่มก่อมาเช้านี้ได้เนาะ
จ้ะ
บ่ รถให้เหลืองรถแล้วอีก
ข้างเดียวแหละ
ยางรถละ
ยังก็
หรือว่า
หืม
เดียวไปย่อมมากเลยโบกก็เลย
ก็ยางรถ
โอ้
ผมจะตื้นเลย
เออ
มันวู้ยว่ะมันว่าเสียงยังวู้ยอยู่ไง
มันโลดบ่
โลด
มันหลุด
รถทางยังงันหัวล้านกู
เออ
ไอ้นี่หัวโหลดซื่อ
ไม่ได้ว่าโลดนี่ หัวล้านเลย
ล้านกับหลุดนี่คนอ่านได้หน่อยเนาะ
พักนี่นี่มาว่าผักโพย่าไม่แต่เขากินบ่ล่ะ
เดี๋ยว
เออแม่นแน่เนาะ คือมันคือบ่มีหนห้อยอะนะฮะ
ไปเบิดเลยนะ
มันกินข้างเดียวเด้
มุงอยู่น้อย
เมื่อบอดี้เนาะบ่สิ
แม่นแล้วบ่นี้มันยังคืออันนั้นคักแท้น่ะบ่ ฮะคือเกี้ยงคักแท้ เออ
ประหยัดนะ
มึงว่าคักบ่
เจ้าอะเจ้าก็จะได้ไปเปลี่ยนเมื่อนั่นน่ะ มันอย่างกับเด็กแท่งอ่ะ
เหล็กแทง
ออกมาจากบ้านต้องแตว
ระเบิดตั้ม
ตำรวจตั้มบอกกันตำรวจเคยรัดนะ
แล้ว ฮู้มัน
ตำรวจเคยละ
เอ้าบางบัวทองอะนะ
บางบัวทองมันด้วยปั๊มน้ำมันไปค่ะ
เออ
โดย
แต่
ว่างั้นแล้วก็ไปเปลี่ยนยางอยู่ว่างหันนั่นแหละว่างั้นเพิ่นรัดน่ะ
แซ่บบ่ แซ่บ ป้าเจ้าเด้อกะจี้ยังนี่กะจี้ยัดใส่
อาบน้ำ มีอยู่บ่อยู่พี่
<laughs>
นี่บ่
ใน ลงเห็นมีบ่เนาะมีอยู่ดอก บ่มีเนาะ
กะจี้ใส่ตักแลมใส่เราเห็ด
เห็นแต่เขาจี้หวานเนาะ
แต่ว่าอยู่ในนี่
เห็นแต่เขาจี้หวาน
บ่มี
บ่ค่อยมีนะอย่างอื่น
มีกะจี้ใส่นม
มีแต่กะทิใส่นมธรรมดา มันได้ชิโน่
พ่อสร้าง เมียจะไปกินข้าวทำได้เราอ่ะ
เออบ่เป็นหยัง
จะบ่ให้เต้
บ่
โอ้ยนอนให้นอนกูมื้อ
มากินน้ำเหล้ากันบ่
เออ ลาล่ำลาแห้งแหละ ลาล่ำลาแหละมาเมื่อละน้อยแล้วว่ะมาเยี่ยมเมื่อละน้อย
เพราะว่า มาพอได้เก็บของเก็บงานเนาะ
เออ
เออ นั่งจะ โทรแล้วก็นึง
เรามาแล้วก็
เพราะว่าต้องมีสว่างที่
ได้ช่วยเวียก
ยิงอะไรจับเด็ก
ตั้งไปนี่มัน
มีอยู่มีลาบหมูแล้วก็ผักจิ้มไก่ ช่างกินว่า นี่ไปแล้วก็เน้นท้องเนาะ อิ่มเลย อิ่มเลย
<laughs>
ทางเบิ้งเราพอสากยังมุงเมื่อง่ายกับเมื่อใดเขามากับแวะ
มาอีกอืม
ตัวนี้ ถาม
มีแต่โทรเช็คเครื่องมือไปแล้ว
อืม
พาไปนำมา
นับมันสวรรค์มันแล้ว
ไม่ได้เครื่องมือ
มือ
อ่า
งอกไป
ต้องอยู่ไป
อ๋อ
มีมาช่วยอยู่ ไม่ไปมาชุบหัวเลยบอก ไปทำไมเองบ่
ทำไมวะเนี่ย
ทำไม งามๆนะพอยาวเขาจะ
นี่
เขาแบบนั่นเลยเขาช่วยเขาเนาะ
อืม
เขานอกแบบงามไป เขานอกคนนี่ก็งาม
แม่น คำมันบ่ตากฝนน่ะงามอยู่แล้ว
เอาพันเบ็ดงามไหม เขาพันชีวิตเลยเนาะ
เออ
พอจง
นี่ว่า
แม่มันเป็นนี่
ไม่นี่
นี่จงไม่เป็นคนเขาก่อน
อะไรยังเอาต้นไม้บ่
ว่า
ที่ว่าเพิ่นบ่ได้เกี่ยวหาตัดเอา
หาเก็บหายางไป ไปแม่ยังไปหาผัวแต่แม่ยังผ่าข่อยบ่
เออมีหยังก็สั่งได้เนาะ
เออข่อยไปยึดไปไกลหมู่เลยใกล้ยันว่าเราบ่กล้าเว้า
<laughs> เออจะว่าเราอยากสั่งอยู่จัก
ได้น้องดอกของน้ำก็เว้ากันแน่
เออ เออ <laughs>
บ่ซ่อง เอิ้นถ้าชุกบ่ เอิ้นถ้าชุกไปพุ่นบ่
ไปจับฝาของน้ำบ่อยู่
บ่บ่บ่ เอาละกันเดี๋ยวไปนอนก่อนนี่กัน
เออ
โอ้ยของทางบ่เป็นงานพอดีเจ้าดิเนาะ
เออ
ก็บ่เอิ้นเมียบ่เออก็เออว่าอยู่บ่บ่ว่ะ
แล้วมานอนน้ำคืนเดียวกับสายฟ้ากับไอ้ ไปนอนกั้นซัก
เป็นแค่นั้นบ่ไป
เบิดปูน
แก้แล้วก่อน สิใส่ติดบานมันของน้ำอันนี้
พอได้อัน ไอ้นั่นเนาะ
เดี๋ยวเราพูดว่าจำนี่ก่อนเราพูดว่าจังเมื่อสิก่อนเราใส่มาสร้างก็สิยิงหลับเด้
พอได้เข้าห้องน้ำได้เนาะ
พอได้เข้าน้ำข่อยเข้ากินนี่ข่อยก็ยังบอกสชุกเบิ่งให้เด้อว่ะ
แล้วทีนั่นวะมางาสิจับซะแล้วมา
ใส่
ยางนี่เสียไปตั้งเดียวนี่นะยาง
แตกไวบ่แต่ว่างามเนาะ
เวลามันยิงรถอยู่เลย
มันล่มแตกไว้แท้ๆนะ
อืม
เวลามันยิงรถอยู่แล้วมัน
เลย
ต้องมือวางก่อนแก้ก่อน
เออ
ครับ
ปาดแล้วว่าพอสร้างนะ
ขอบมัน
ขอบมันบวิดบ่
ใส่แล้วใส่มัน น็อตมันกินก็มัน
อืมแต่ว่าทำไมมันได้มันปึงได้ตัวนี้คือน้องแตวนะ
แม่น
มันบ่คือไม้ ไม้กับจีแบบนึง
เอานั่นใส่ปะ
พอแล้วปากมันพัก
นี่ก็ได้
ต่างๆไปห้อง
เพราะเขาปาดน้ำ ก็เขาเห็นมีอยู่ในมันเข้าหัวใครได้ไหน
นี่เปิดออกนอกบ่
เปิดข้างนอกมันยากเลย
อืม อืม เจียเจียขอบ ขอบมันบวิดเนาะ
ขอบมันนั่นเป็น ถ้ามันนั่นมันก็ใช้ได้แต่ว่ามัน
อืม
บ่เกี่ยวมันบ่เกี่ยว
มันเป็นมันเรื่องอยู่ได้มัน
อืม
มันเป็นเงื่องนะมันสิถอนไหมเนาะ
นอน นี่ไง2-3 นิ้ว
มันจะเป็นหู้ด้วยนี่มันสี
เป็นหูนะแบบนี้ได้จังหวะเสียมันเสียแบบนี้ได้
แต่ว่าเรื่องงามนี่งาม
งาม
งามเลยเพราะว่าหนึ่งกะเป็นสุดมาเลย กะ
ตอนเราติดทางในฮะมันสิเข้ากับขากตัวนี้เด้
พอดีเลยตอนนั้นเนาะ
เออ
ตัวนี้เข้ามาเข้านี่แล้วมันง่ายนะมันในลองใน
อืม
ข้างนอกเนี่ย
เขาเอา
ยางมา
เขาปาดยางให้มันบ่ได้
ปานยางปะใส่บ่
เขาปาดยางห้องอีกนะ
เออ
มันจะได้จับ
ไปใส่เด้ถุงยางเขาเนาะ
หึ
ลมพัดปลิวไปจัง
ฮะ ยางแค่นี้บ่ ยางมา
เป็นอย่างนั้นหาวนู้นสาวสุก
นี่บ่
มันมีเนาะ
เป็นยางที่ไหน
เมียนอยู่เนาะครับ
โอ้
เอ้าบ้าน
ลมปีไปเบิดแล้วจัก
ว้าไปไว้นี่ ตัวไว้อยู่นี่ บ่ทำมันก็
ไปพุ่นบ่
อืม นี่น่ะ เห็นบ่โอ้วัดพื้น เหยียบจนมุน <laughs> มันทำมันแบบถุงน้อยๆต้องจะถุงยางไงเนาะหรือว่าใส่กระปุกไว้ ก็หาง่าย อืม
ที่คนนั้นแล้วคนก็คอยพูดมาจะเข้านะ
บุญทวีว่าก้อยให้
แม่น
อืม เก็บ เก็บนี่
บันไดเพิ่นเนาะ บันไดคันนึง
แต่ว่าเฮาถ้าว่าเฮาบ่อยากเฮ็ดกะว่าเพื่อเฮ็ดเคลื่อนครัวก็ได้ ถมปรับหน้าเด้
มันยังสิดินถม
เพราะว่าเพื่ออนาคตเฮาสิเฮ็ดเฮือนครัว เราสิได้ทุบบันไดเอาอีก
เนาะ
แม่น
นี่ลมนี่ เพราะว่าชมนี่ก็
พอดีเลย
ติดตั้มนี่ขึ้นแล้ว
แม่น เพื่อเฮ็ดเงินก่อเฮือนครัวอีก โอ้มางบ่นี่บ่กินข้าวน้ำผัวมานี่ <laughs> เราบ่น้อยใจบ่ พอจบ เออ ให้มา บอกล่ำลาผัวก็ว่าบ่มีหยังแล้ววะ อืม โอ้ย อ่ะสัตว์เนาะ
รับคือผมเตรียมมันบอก
อืม
ของมาเองเออ
<coughs> โอ้ย
เป็นแนว
อืม ก็
อันก็บาทหนึ่งสองบาทมันก็โอ้ปื้มของเราแล้วบาท
พอผ่านมาจุฬาน่ะบ่ได้มีตัวเศษติพอทาง จะมียังบ่ครับปะเท่านั้นเนาะ
มีอยู่
บ่ปาดใช่มันก็บ่
โอ้ ยังเดือนน้อยเดียวนะ นี่น่ะ
เออ เราสิ
เนื้อเศษยังมีอยู่เนาะ โอ้ย แต่ว่าติดบานนี่ก็สมบูรณ์นะบานนี้ ของน้ำ
มันก็บ่กินบ่กินนอนเลยนะ
คนได้ถ้าว่าบ่มีอันว่าอันเขาเจ้าเอาไม้เต็งไว้บ่ได้เปิดเข้าเปิดออกบ่ได้มันสิเสียง่ายใบบานประตูมันสิเตย เฮาเปิดออกนอก
นั่นมันสองอันนั้นบ่ สองอันนี่ครับ
สองบานพับเนาะ
ใส่จักอันหนึ่งใช่อยู่
มันมาเป็นชุดเด้ ชุดของกระเจนเลย ค่ะสั่นบาทนี่ มีแต่ว่าเท่านั้นก็ทำสสุกว่าบ่กินข้าวเขาก็สิได้กลับได้พอสร้างเลย
เออบ่เป็นหยังบ่เป็น
โดยบ่น้อยใจที่เมียบ่กินข้าวนำ
เปิดเอาบานนี่ก่อน
หาลอง
เดี๋ยวนี้ก็ตัดมัน ทางเลย
อ่ะ ตอนนี้ ซอยพอสร้างก่อนจักหน่อยกะจังเมื่อ
ขอแต่มันได้ถึงแบบเดียว
โอ้เอา
เป็นเฮาแล้ว
ฮะเป็นเฮาโอ้บาทนี้สิบ่ให้ขึ้นรถน้ำลาบาทนี่
คนละได้ เออ ใช่ใช่ หินเลย
เป็นเฮา บ่สร้างข้างโอ้ยเลย
เออเดี๋ยว
ไม่ได้นอน
เรียกตัว
แก
เมื่อก่อนเธอจะเก็บเทิงไปด้วย มันเขา ได้
ค่ะ ค่ะคู่มือ ไม่ได้เป็นหยังหรอก
เออเดี๋ยวนับ
บ่ยันบ่ได้เมื่อบ่ได้เป็นหยังหรอกเหรอ
บ่มีบ่ได้ดอก
หัวเฮาแบบหนังหัวแห้งคัน
กี่เว้ย เล็บ ตับตำเนาะมันเวียดนี่แหละ ไม่เอาเลย เอาผม
มันมีว่าจับไว้
จับหมอนไว้ก่อนเนาะ ทำยามฮ้อนมันก้นยืนตากแดดจะยืนได้นี่ ยังใครแน่มันอากาศเย็น ได้ปะ
บ่เข้าบ่
มาเป็นผับเลย มันผับตัวนี้มันเป็นของ
จะชอบพ่อสร้างลูก
ยับเข้ามาเห็นไกล
แห้งนั่นเลยเนาะ
ยับเข้ามา
นี่ ตัวนี้อยู่นี้แต่ว่าขยับตัวนี้ออกมาพี่เนาะ
อย่ามันนะประตูเจ้าปิดบ่ได้ค่ะสิมาลอยเบิ่งเจ้าของน้ำ อย่าลงมาห้ามลงมาจะชอบพ่อสร้าง
ขยับออกไปอีก
เจ้าจะเข้าในพุ่น
มันมินโพดเออ
ไม้ มา แต่ มันผับนะ แรงหลายมัน เสีย
ขยับไปยัง ขยับบานพับนี่
เจ้าเข้าในอีกบ่
บ่ได้ขยับออกอันหูใหม่เลย เขาเสียเก่าหูเก่าจังนั้นก็ลุกพูดนี่
ขยับอยู่แต่ว่ามันหลายเพราะ
เออ
เวลาอัดไป
เดี๋ยวขยับขึ้นมาพี่บัด
บ่
เจ้าคือเพิ่นมันกันยัง
สมมุติมันอยู่พี่เห็นไหม มันอยู่พี่มันอัดอะไรให้มันติดกันอันนี้มันห่างกันเลยนะมันผับ
แม่น
นี่เห็นบ่มันผับนี่มันห่างกัน
มันนะ
มันมีเซนอตมันห่างกันนี่แต่จริงมันสนิทเลย มีไม้ออกก่อน บ่มี บ่ได้หรอกคือมันพับ
บ่
เอาตัวน้อยๆมันเป็นแกะน้อยๆใส่
พอดีแม่นแห้งหันให้ไปไหนเขาไปเลย
ยังบ่เปื้องอีกยังนั่นได้เนาะ
บวกเข้า
เขา
ต้อง นั่นไป
เขายังมีวิธีเนาะ
เอาเราใช้ เออมาไม่ใช้ หรือว่ายางไปแปะเพราะนั่นมัน
เป็น ผับไง แทนที่มันเริ่มอยู่แล้ว
มันเราต้องเอาตัวน้อย ตัวน้อยไปแปะน่ะตามมัน
ยัง มันพับบ่อ๋อ
นี่มันใหญ่โพดใหญ่เลยนี่เราประมาณ
มันสิบ่เข้ามันสิบ่เข้าร่องมันบ่
ได้พยายามมัน จริงมันล้มกันได้
ล้ม
แต่เวลาเฮานั่นน่ะคือบ่ได้เนาะ
มันพับอยู่ก่อนที่จะเยอะ
มือออกเลยเออเดี๋ยวจะ
มันพับนี่
เอาซ้ำนี่ได้บ่
เออ ได้แล้วมันพับนี่
ปันพับมันบ่เข้าบ่
มันพับเตื่อย
เออ
จริงมันเผาอยู่ มันจอยตรงนี้ไม่ได้มันเป็นเวลาเอางับมันบัวมันพับนะ
บอนพับใหญ่ ต้องแปลกว่านี้บ่
เพราะเขาอยู่ได้เพราะมัน
เป็นใครไป
หาป้าซั่นให้พ่อสร้างเนาะแก้ไขไปก่อน
มิล
โอ้พี่
เอ้ยบ่มีหยังสั่งถ้า บ่มีหยังล่ำลาลูกผัวบ่ ไปได้บาดนี้
แก้มเมื่อไป
เอาเด้อพ่อสร้าง จักบาทมึงดูหั่น มือเมียเราว่าเอานะว่าสร้างเอาดู FC ว่าบ่เคยเห็นจักเทื่อหัน
โอ้ยบ่ได้
เอาเบิ่ง
ตายแล้วบ่ได้บ่ได้ว่ะ
เออ
มันใหญ่
เอ อ
เวลาเจ้าพับออกไปมันติดกันเลย
อืม
บัดนี้ระยะอันบ้าน
อย่า
แต่เกาอ้าแล้วว่าจะเข่า
บ่แล้วมันตีบกับเข่าได้มันอ้าแล้วมันคัก
ตีไปเข่ากัน
ว่าไปดูรีบละบ้านนี่
โอ้ ยเนาะ
โอ้
บ่ประตูพี่ได้
ย
แต่เกาอ้าแล้วจะเข่าเนาะ
โดยป้าสันสิกลับก่อนเด้อบอดี้เด้อน้องนิวเด้อพ่อสร้างโดย
จ้าจ้าขอบใจหลายๆขอบใจหลายๆ
ไปเด้อ
โดย
จ้าจ้า
สัมบกอดบ่ลำบ่ลากับเมื่อได้บาทนี่
เยอะ
ยั่วอะไรกับบ่กอด
เป็นเท่า
มันต้องเอาตัวน้อยๆนั่น
มันห่าง
โดยป้า
ตัวน้อยๆไปแปลง
มันติด
มาเอากะสิได้กลับบัดนี้เฮ้ยพี่น้องเอ้ยทางสาวสุขเพิ่นกะสิเมื่อนำเนาะ
ระยะเราเห็นกันอันนี้เขาเห็นห่าง เป็นเช็ดเลย
อ่ะบาทนี้กลับแล้วบาทนี้ เสียสาวสุขคน ยังเรียนผัวแลดหอมแก้มเมื่อกี้นี่
เอามาเบิ้งล่ะตีกู
เออเขามาเบิ้งว่ะ ฮะเมียงโอ้เราบอกก็บอดี้ที่ว่าเอิญใส่เมียนะ ป้าบาทนี้ เห็นรถเรางามบ่ รูปไล่รูปไล่ เห็ดเมื่อแล้วพี่น้องเลย จากมือจะมาเยี่ยมมายามครัวแล้วอีก
เออมาสมือก็จะสิกินทอด
ต้องบามือมาเนาะ โอ้ย ซันโอเคไปพี่น้องเลยสำหรับคลิปนี้ทั้งเฮาก็จะได้ขอจบคลิปไปเพียงสำนี้ก่อนเนาะโดยขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องป้าลุง FC ที่เข้ามารับชมคลิปตั้งแต่ต้นจนจบแล้วก็บ่ค่ะโฆษณา สำหรับคลิปนี้ทางสบุนกับซอซุกก็จะได้กลับแล้วให้พี่น้องเลยโดย ขอกล่าวว่าสบายดีเด้อ